สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม กินเยอะขี้เยอะมากเลยค่ะ ตอนเอามาแรกๆก็ตัวก็น้อยหนึ่งค่ะ มาอยู่นี่สามวันสี่วันโตแล้วค่ะ โตแล้วค่ะ โดยเฉพาะ น้องหญิงคนนี้ค่ะ หญิงหรือชายก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าโตมาแล้วอาละอาลามอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อยู่ค่ะ <laughs> ก็ไปไหนมาไหนก็ อืมเราเป็นอ่านกลูกป้อนเนาะ ก็ต้องนี่แหละค่ะ หลอดไฟ สามารถ ดี ไอ วาย ได้ค่ะ ก็อย่างที่ยายเคยเกริ่นไว้เนาะว่า อืม โคมไฟก็จากโคมไฟอ่านหนังสือนี่แหละค่ะท่านผู้ชม เราก็มาเปลี่ยนแค่หลอดหลอดไฟแค่นั้นแหละค่ะ เออ อ่า ตอนเช้าๆที่นี่จะอากาศหนาวค่ะ แต่ตอนกลางวันนี่จะร้อนเปรี้ยงร้อนแบบแสบผิวหนังค่ะ แต่พอตกเย็นมาอากาศเย็นค่ะ ไม่ร้อนไม่อบอ้าวนะคะ เย็นสบายค่ะ ตอนเย็นดีหน่อยหนึ่งนอนสบายด้วย เออตอนเช้ามาก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาเนาะกำลังเย็นสบายเลยค่ะ อ๋อเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำไปอีกค่ะ <laughs> อืมคนสวยของยาย อ่าอยู่ที่นี่มันจะเป็นอ่าหลังคาแบบโล่งเนาะไม่มีฝ้า ก็ไม่กล้าที่จะปล่อยน้องออกมา ขนาดป้อนยังไม่กล้าจะออกป้อนเลยค่ะท่านผู้ชมกลัวหลุดมือค่ะ เพราะว่าในกรงนี้ก็มีเจ้าของกันทั้งนั้นค่ะ <laughs> อ่าหลังสงกรานต์นี่แหละค่ะจะไปส่งเนาะ อืมกลัวหลุดมือค่ะ ก็มาอัปเดตพอคร่าวๆให้ดูนะคะ ว่าโอ้เป็นยังไงมั่งเนาะก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สุรินทร์อยู่ค่ะยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ อืมแต่ว่าจะเดินทางวันนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ยายก็มัวแต่อินกระลำตรุษ <laughs> เลยไม่ได้อัปเดตนกให้ดูเลยค่ะ อืมหิวค่ะหิว หิวค่ะหิวถ้าเปิดกรงนี่ก็มาอูอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อาหารการกินที่นี่อุดมสมบูรณ์ค่ะ อืมพืชผักสวนครัวเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม อ๋อเล่นกันสนุกสนานเลยเนาะ อ่ะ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  นั่นนั่นนั่นอย่ามาเกาะอย่ามาเกาะอย่ามาเกาะ โอ้ยคุณชายของแม่ น้องอีฟ อีฟจ๋า อ่ะ กินอิ่มนอนอุ่นค่ะสำหรับน้องอีฟค่ะผลไม้โอ้ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ มะละกอมะม่วงมะม่วงอ๋อ เยอะแยะเลยค่ะผลไม้สุกเนาะสำหรับกินชีก พริกเพิก <laughs> พริกสดก็เยอะแยะ เด็ดมาได้เลยค่ะ <laughs> อุดมสมบูรณ์เนาะอยู่บ้านนอกเรา แค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่เดี๋ยวกลับไปนี่ก็จะเริ่มทยอยแล้วค่ะ เออ ถ้าเช้ามานี่ก็อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศานี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะสำหรับอากาศแบบว่าโอ้ อ่าช่วงสงกรานต์เนาะ ไม่เปิดแฟลชหน่อยสิ อ้าย จ๋า อืมแม่จ๋าก่อน โอ้ยอย่ากัดแม่ <laughs> จิกขอกินโน้ตไปกินกับพี่เขาหน่อยลูก อ้าย โน้ตไปกินกับพี่เขาหน่อยค่ะเอ้ยไปกินกับพี่เลยไปต้องมากัดแม่ไอ้ มาจิกนิ้วก้อยค่ะ อืม ได้เวลาหม่ำๆแล้ว สำหรับน้องมุกนะคะก็อ่า ได้แก้มเหลืองมา อ่าชุดนี้ได้แก้มเหลืองมาสองตัวค่ะ แม่เดี่ยวสองตัวลูติโนเพิร์ลอีกหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม สำหรับแม่แม่ผ่องเนาะ ได้แก้มเหลืองมาสองตัว แก้มเหลืองตัวหนึ่งไปไหนเนาะ อ่า อ่า อืม หิวหิว สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าขาปีนั่นแหละค่ะ ที่ว่าอ่าดัดขานั่นแหละค่ะนะตัวเนี้ยได้แก้มเหลือง เหียวเหียว เหียว <laughs> มาอยู่นี่สามสี่วันสามวันเนาะ สามสี่วันโตแล้วอ่ะโตแล้วค่ะ อืมโตแล้วค่ะหนูโตแล้วค่ะจ้าเอ อ่ะ มาเข้มๆชัดๆ อ่า ต้องแยกมุกออกมาป้อนก่อนค่ะไม่งั้นหลงอ่ะ ไม่รู้ตัวไหนป้อนไม่ป้อนเดินกันนวลเนียเหมือนเหมือนปูไต่อะ ก็สำหรับนกลูกป้อนชุดนี้นะคะก็ได้ลูติโนมาสี่ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีพิเศษหนึ่งตัวเนาะ สำหรับน้องเล็กคนนี้พิเศษค่ะ พิเศษยังไงชมเลยค่ะชมเลยค่ะ ก็พิเศษหนึ่งตัวนะคะสวยๆงามๆอ่า โทรศัพท์คุณตาก็ขอแจ้งให้ทราบอีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะโทรศัพท์คุณตา ตอนเล่นสงกรานต์น้ำเข้าค่ะ อ่าก็ไปซ่อมแล้วค่ะแต่มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่ค่ะก็ยังติดติดขัดขัดอยู่เนาะเดี๋ยวกลับไปก็จะไปให้ช่างดูอีกรอบนึงค่ะอืมถ้าก็จุดนี้คุณตาบอกว่ายังไม่ได้เปิดจองเลยค่ะ พอดีโทรศัพท์มาไม่นั่นอีกค่ะ ก็รอกลับไปที่สระบุรีก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่านกบ้านน้องปลื้มโตแล้วค่ะโตแล้วค่ะยัวเยียเลยค่ะสิบตัวนะคะท่านผู้ชม <laughs> ชุดนี้ก็ได้ลูติโน่มาสี่ตัวพิเศษหนึ่งตัวจ้า ว้าย อ่า อ่ะแก้มเหลืองก็สองตัวค่ะ ถ้าเขาไม่ลอกดาวนะ ก็ได้สองตัวค่ะนั่น อืม นี่แหละค่ะ นกบ้านน้องปลื้มอืม แล้วเตงนกเที่ยวสงกรานต์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ้วนยะอ้วนยะเลยค่ะ ที่นี่ตอนเช้าก็อากาศเย็นสบาย หนาว หนาวใช่ไหมหนู หนาวใช่ไหมลูก หนาวใช่ไหม หนาวยังไงไปที่ใดเราก็มีหลอดไฟอบค่ะ กกไฟอุ่นๆให้น้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ กรงก็เอามาเองเลยค่ะ ทางนู้นยังไม่ได้กินเลยค่ะ รอยาย <laughs> รอยาย นะ นะ อืม อืม นี่เนี่ย อ่า ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนกบ้านน้องปลื้มให้ดูนะคะว่าอะไรถึงไหนแล้วเนาะ อืมสำหรับการเปิดจองก็เดี๋ยวกลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับไปหนองแคสระบุรีก่อนค่ะ จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมอีกรอบหนึ่งค่ะ อ่า มันไม่เสถียรค่ะ อืม เปลี่ยนหน้าจอแล้วมันก็ยังไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ค่ะ มันยังวูบๆวาบๆอยู่เนาะ อืม ก็ มาอัปเดตให้ดูนะคะ นกบ้านน้องปลื้ม เยอะแยะเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูนกบ้านน้องปลื้ม ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและเอ็นดูนกบ้านน้องปลื้มนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ